สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองคะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูนกยูงมาพบกับเด็กๆในหนังสือเรียน หนังสือดรุณศึกษานะคะเป็นหนังสือฝึกอ่านหัดอ่านนั่นเองค่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาได้เลยนะคะเล่มสีฟ้าเล่มเล็กเหมือนของคุณครูเลยค่ะ เด็กๆเปิดมาที่หน้าที่สิบสี่นะคะ ชี้ที่บทที่เก้าค่ะบทที่เก้าบทที่เก้า คุณครูจะพาเด็กๆอ่านนะคะเด็กๆชี้ตัวหนังสือได้เลย ผออูผู ผูไม่โทผู้ ดอไอใด ผู้ใดดออีดี ตออตอต่อไม่เอกต่อ จอเอาเจ้าเจ้าไม่โทเจ้าดีต่อเจ้า ผู้ใด ดีต่อเจ้ากอไม่ติคูก็กอหอไอไหไหไม่โทให้ จอเอาเจ้าเจ้าไม่โทเจ้าให้เจ้าดออีดี ตออตอต่อไม่เอกต่อขอเอาเขา ดีต่อเขา ก็ให้เจ้าดีต่อเขา ขอเอาเขาเขาไม่โทเข้า ถออำถำถำไม่โททำเข้าทำ หอไอไหไหไม่โทให้ดออูดูผออาผา ให้ดูผา เข้าถ้ำให้ดูผา ขอเอาเขาเขาไม่โทเข้าปออาปาปาไม่เอกป่าเข้าป่าหอไอไหไหไม่โทให้ดออูดู ผอไอไผ่ไผ่ไม่เอกไผ่ เข้าป่าให้ดูไผ่ เข้าถ้ำให้ดูผา เข้าป่าให้ดูไผ่ หอไอไหไหไม่โทให้จอเอาเจ้าเจ้าไม่โทเจ้า ให้เจ้า อเอาเอาจอไอใจ สอไอใสใส่ไม่เอกใส่ เอาใจใส่ ตออตอต่อไม่เอกต่อตอ ผออูผูผูไม่โทผู้ ขอไอไข่ไข่ไม่โทไข่ ผู้ไข่ หอไอไหไหไม่โทให้ดออีดีดออีดี ดีดี ให้เจ้าเอาใจใส่ ต่อผู้ไข้ ให้ดีดี จอเอาเจ้า เจ้าไม่โทเจ้า ขออีขี ขีไม่โทขี้ ชออชอ ชอไม่โทช่อ ขอเอาเขา เจ้า ขี้ช่อเขา ขอเอาเขา กอไม่แต่กูก็ เขาก็ อเอาเอา ขออือขือ ขือไม่เอกขือ เอาคือ สอไอใส ใส่ไม่เอกใส่ จอเอาเจ้า เจ้าไม่โทเจ้า ใส่เจ้า เจ้า ขี้ช่อเขา เขาก็เอาคือใส่เจ้า เด็กๆคะ คุณครูพาเด็กๆฝึกอ่านดรุณศึกษาบทที่เก้าจบแล้วนะคะ คุณครูฝากเด็กๆทบทวนตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่เก้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีสาระการเรียนรู้ดรุณศึกษามาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูฝากเด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวมแมสก่อนออกจากบ้าน พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง ถ้าออกไปนอกบ้านนะคะ อย่าอยู่ใกล้กันอย่าเล่นกับเพื่อนที่เราไม่รู้จักนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ